สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไหนเจ๊
อ่า ฮักนะสังคม
ฮักโขงนะสังคมไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม ใช่แล้ว
ฮักโขงนะสังคมนะคะทุกคน
ก็
อยู่กับบรรยากาศแบบ ฝนจะตกอะ แบบน่าจะตกเร็วๆนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศร้านนะคะ
เพราะว่าเรามาเลาะคาเฟ่แถวตรงนี้ค่ะ ไปดูกันบรรยากาศริมโขง
ไปดู ค่ะ
นี่นะคะ ไปดูค่ะ บรรยากาศริมโขง ไปกับคุณนายโซนะคะ คุณนายเจโซนะคะ เอา
บรรยากาศแบบ ลมกำลังดีทั้งที่เพิ่งจะบ่ายโมงนะคะทุกคน แต่ว่าลมแบบ ลมโชกแรงมาก ได้เวลาก็จะกินตามมา
อ้าวไม่ใช่
เวลามันร้อนใช่ปะ เป็นแบบว่าเหมือนเกาะ
เกาะอะไรคะ
ไม่ อยากกินผัด
ตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ฮักโขงณสังคม เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ของเก่าเลย
มีมอไซค์ เราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะ
ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีเวอร์ เราจะอ้อมไปฝั่งนู้นกันนะคะ อันนี้ก็สไตล์วินเทจ ไป โทรหาอีพอเนี่ย กินข้าวหรือยัง
ฮัลโหล พ่อกินข้าวหรอบ้า ไม่ใช่ละ
หาแม่หน่อย หาแม่หน่อย <laughs> เดินค่ะ
อ้าวมันคนละร้านกันเหรอ
ว้าวว้าวว้าว ห้องน้ำฮักโขงหญิง อ๋อ อันนี้มันโทรได้จริงปะเนี่ย โทรเลย ระหว่างประเทศ <laughs> อ๋อ
โทรเลยระหว่างประเทศ
อ๋อ นี่ไง
อะไร
เป็นคาเฟ่
เข้าไปแบบ
โอ้ เติมน้ำมันหน่อยไหมอ่ะ
ต้องแวะเติมน้ำมันหน่อย
แวะแวะ เติมค่ะเติม <laughs> อันนี้มีแบบหมุนด้วยค่ะ มาหมุนหน่อยค่ะ
ทำไงนะหนูนะ
เติมฮัก เติมรักนะคะ <laughs> ไม่หมุนอย่างนี้โยกหมุนหมุน
นี่เหรอ
ค่ะ
ไม่ไป
เอา
เขาให้การออกมาตรงนี้
<laughs>
เนี่ยค่ะ
ถ่ายรูป ไปต่อกันค่ะ
เติมหักเติมจ้ะ
เติมอะไรก็เติมไปค่ะ
เติม อันนี้นะเข้านี้กันค่ะ
เค้กมีเค้กด้วย
ใกล้ไปปะเนี่ยใกล้ไปปะเนี่ย
ค่ะ
เค้กส้มน่าอร่อยมากเลย เค้กส้มกับช็อกโกแลตไหม หรือว่าบราวนี่ เจ๊เอา
เอาบราวนี่ก็ได้
บราวนี่ก่อน
บราวนี่น่ากินค่ะ มีแต่ของน่ากิน ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ดูนี้ดิ โอ้ มีที่ถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะเนี่ย
โอเคอยู่
สวยอะสิ
สวย
<laughs> นี่ไงอีกมุมนึง มีม้าด้วย ม้าหรือหมาเนี่ย
หมาปะ
ม้าหรือหมาคะทุกคนตอบที <laughs>
เอ้ยมันโยกนี่ มันขับอ่ะ เราเหมาะกับสิ่ง แวบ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 
เย้ สวยค่ะ สวย นี่มีม้าด้วย
เอาดิ ใส่กางเกงไม่ใช่เหรอ ขับขับ <laughs>
พอแล้วมั้ง เร็วค่ะ
คนรู้จักไหม ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ก็จะมีมุมประมาณนี้นะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
ไอ้นั่นไหมอะสมอเรือที่เขาปล่อย
อันนี้ก็มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ตู้โทรศัพท์อีกแล้ว นี่ค่ะ ฮัก
หน่อย
โขงณสังคม บรรยากาศริมโขง ยู ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะเนี่ย ทางลงหาดก็มีนะคะ
มีเจ็ตสกีด้วย
นี่ค่ะ นี่ ไปต่อ
อ้าวไม่เอามานะว่างไปทางนี้เหรอ
ไปนะคะเธอ
น่ารักด้วย
1,835 เธอจะไปไหมล่ะ
จะเป็นลม
<laughs>
อันนี้กรุงเทพ ไทย 91 กบ เทศบาลสังคม เสียง ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ พามาเลาะ ดูวิว
ริมโขง
ของคาเฟ่ฮักโขงนะสังคมนะคะทุกคน แล้วก็ไปดูเค้กด้วย น่ากินมากเลยนะคะ ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ